ข้าได้กันหนองมาใช้เลย
ช้าเลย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 
มาด้วยมาด้วย
เฮ้ยเอ้ยฟังฟังฟังเตรียมตัวเตรียมตัวเอาเพื่อนหน่อยตรงกลางตรงกลางเอ้ยปืนปืน
ไปไหนแจ๊ดดีควาย
ส่งมาส่งมาส่งมา
ต่อไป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 
เยอะกว่า
ลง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 เอ้ย
ดันดันได้มา
มามามา
ขอร้อง
เอ้ยมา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 แผงมาแผง
ยิงตรงกลางเยอะยิงตรงกลางเยอะยิงตรงกลางเยอะ
มาเล่นบ้านมันนะเล่นบ้านมันนะ
เอ้ยเราลงเยอะนะเราก่อนเราก่อนหน่อยหัวหมีเราก่อน
เฮ้ยเราล้มเยอะเรา
ข้าได้หนองฟ้านะ
เฮ้ยพี่ยักษ์มึงลงดีๆ
เราลงเยอะ
ตัวล้มนะ
เราลงเยอะเราลงเยอะเอ้ยเอ้ยมันลงเยอะแล้วมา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 
ข้าได้กันหนองมาใช้เลย
ช้าเลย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 
มาด้วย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 ขาลุงกับเมามาเลยอุ้มกับมาเลยอุ้มกับมาเลยมันตายเยอะตายตายอุ้มกับมาเลยมีอุ้มกับมาเลยมันตายเยอะมากมันตายเยอะจัดอุ้มกับมาเลยอุ้มกับมาเลยอุ้มกับมาเลยมันตายเยอะจัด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 อุ้มกับมาดิอุ้มกับมาดิอุ้มกับมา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 
มามามาเอ้ยเราเยอะจังเย็นเย็นเย็นเอาเพื่อนไหนเพื่อนไหนเพื่อนไหนเชี่ยเราน้อยกว่าเนี่ย
ลง
เยอะกว่าเยอะกว่าเยอะกว่า
ต่อไปดิต่อไปดิต่อไปดิ
มาอีกมาอีก
ดึงศพเพิ่มมาดิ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 ดึงศพเพิ่ม
ยังไม่เยอะพอยังไม่เยอะพอ
ลงปืนหน่อยด้วยกับศพด้วยเร็ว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 กับศพหน่อยน้อง
ศพมาสวยแล้วศพ
สวยสวยสวยเอ้ยฟังฟังฟังเตรียมตัวเตรียมตัวเอาเพื่อนไหนตรงกลางตรงกลางเอ้ยปืนปืนตรงกลางตรงกลาง
แจ๊ดดีควาย
ไม่เลยไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยกากมึงเงียบไร
โอ้ยเหี้ย
ไปตรงกลางช่วยเพื่อนตรงกลาง
วันนี้กับศพเยอะวันนี้กับศพเยอะวันนี้
อุ้มไปดิอุ้มไปอุ้มไปไอ้ย้อนอุ้มไปย้อน
กดให้กดให้
เฮ้ยอุ้มไปดิอุ้มไปดิ
ศพได้เปล่า
ยายแหลมยายแหลมยายแหลมเล่นกลางก่อนเล่นกลางก่อนเล่นเล่นกลางแล้วเอาเพื่อนก่อนเล่นกลางแล้วเอาเพื่อนก่อนเล่นกลางแล้วเอาเพื่อนก่อนคนเยอะคนเยอะคนเยอะสวยสวย
เงินมึงไปเหี้ยบ่นคุยเลยฝันเหี้ยหัวขี้เหี้ย
มึงข้ามดีไปบ้านเรา
ไอ้ตรงกลางยิงยิงช่วยเพื่อนตรงกลางตรงกลางยิงเพื่อนหน่อยตรงกลาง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 ยิงเพื่อนหน่อยตรงกลาง
ไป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 ตัวชุบหน่อยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
อุ้ยคนเยอะแล้วคนเยอะแล้วเอ้ยฟังฟังเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมกลับกลับบ้านเลยกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
กลับบ้านเลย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 
กลับบ้าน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 เอ็มมีกลับบ้านเอ็มมีกลับบ้านเลย
แดงหน่อยรถแดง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 
ยิงโคเพื่อนด้วยยิงโคเพื่อนด้วยฟังกูยิงโคเพื่อนด้วยยิงโคเพื่อนกลางหน่อยกลับไม่ได้เนี่ย
ครบอยู่ครบอยู่โฟกัสกลางไฟไป
ยิงโคเพื่อนกลางยิงโคเพื่อนกลาง
สวยอุ้มกลับไปอุ้มกลับไปสวยอุ้มกลับไป
ส่งมาส่งมาส่งมา
ต่อไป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 
เยอะกว่า
ต่อไป
เยอะกว่า
เยอะกว่า
เฮ้ยฟังกูรับหน้ารับหน้าอย่าให้ถึงศพรับหน้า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 อย่าให้ถึงศพรับหน้าตรงกูมึงเห็นกูไหมมึงเห็นกูไหมรับหน้ารับตรงกูอย่าให้ถึงศพ
มึงมาลงกันมึงมาลง
นี้มาตรงนี้
ลงกันไหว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 มากไหวมากไหวมากไหวมากลงไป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 
เลยปืนมึงหาที่เล่นเลย
ขวาล้มปืนขวาล้ม
พี่เรามากับผม
ยิงกลางหน่อยไอ้ดูดิไอ้พี่ต๊อดยิงกลางหน่อยพี่ต๊อด
กูยิงอยู่กูยิง
เออเออรอรอเราไม่มาเองเว้ยเราเยอะกว่าเว้ย
ปืนขวาล้มสองปืนขวา
เออสวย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 ยิงกลางหน่อยยิงกลางหน่อย
โดนซ้ายโดนซ้ายแก้
เอ้ยฟังมึง
ยิงอยู่ยิง
เออสวยสวย
ไหวไหวสัตว์ไหวไหวไหวมากไหวมาก
มันน้อยมันน้อยชิบหายเลยมึงรอเลย
นับคนดินับคนได้น้องนับคนดู
ดึงดึงศพไปดึงศพไปดึงศพไป
ใจเย็นใจเย็นนะ
รอเปิดรอเปิด
ความมากไก่มาก
ค้ำกลางหน่อยค้ำกลางหน่อยค้ำกลางหน่อยปืนรอยิงด้วยนะ
เออเออพี่พี่แลนรอพี่แลนรอพี่แลนรอหลอยเลยรอหลอยรอหลอย
แสงนั่งของมึงไงสัตว์
ตรงกลางอ่ะปืนตรงกลางกับกระบะขาว
ให้หลังบ้านทำศพดีมึงดันขึ้นมาเดี๋ยวมันทะลุไปง่าย
พี่ลมนะ
มีอะไรดีวะพวกมึงไงน้องมีเหี้ยอะไรดีไว้สัตว์มีเหี้ยอะไรดีมึงไอ้เสี่ยว
การหน่อยการหน่อยการหน่อยสวยอย่าให้มาอย่าเออเราไปเราไปเอ้ยพี่คิมพี่คิมอย่าแหลมอย่าแหลมไม้ข้างไม้ข้างหน้าอย่าแหลมไม้ข้างหน้าอย่าแหลม
มึงมึง active มันหน่อยดิ active มันหน่อยดิมึงไหวมึงไหว
แว่งกูโยมันระแวงกูโย
เออสวยแล้วพี่รอเลยรอเลยมันกี่คนนะพี่
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ปืนล่างบ้านสอง
โอ้ยมันมันน้อยกว่าประมาณสามสี่คนอะชิวๆเลย
บ้านสอง
เฮ้ย
เอ้ยปืนปืนมันครบใช่ปะปืนมันครบใช่ไหม
ดูหลังบ้านให้นะดูหลังบ้าน
ปืนมันอะปืนมันครบใช่ไหมปืนมันครบไหม
ครบปืนมันครบ
เออโอเคโอเคไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรอก่อนไม่ต้องรีบ
มันยิงไปปั๊มยิงกูไปปั๊มยิงกูไปกูชิว
พี่แลนมึงอย่าตายนะพี่แลนมึงอย่าตายนะ
พี่แลนอย่าตายนะพี่
ไก่กูยุไก่กู
เออเออเออให้มันระแวงไป
เฮ้ยเราล้มเยอะเราล้มเยอะเราอย่าล้มเยอะดิ
เอ้ยพี่แลนพี่แลนพี่แลนเออใจเย็นไม่ไม่พี่แลนมึงมึงไปเอาศพเพื่อนเลยได้ปะมึงมึงดึงปืนมันไปหนึ่งคนอะ
แต่
ดึงมาให้ปืนโฟกัสแลนอ่ะ
เออไม่พอปืนมันยิงพี่แลนใช่ปะมึงมึงเตรียมดันเลยกูว่ามันมันมันต้องไอ้นี่เว้ยมันต้องเลงสองทางเว้ย
ไอ้นิกฟังไอ้นิก
พี่แลนมึงพาเพื่อนเดินเอ้ยพี่แลนมึงเดินดิมึงให้ปืนมายิงมึงดิ
ปืนหลังก็บานหนึ่ง
กูล้มกูล้ม
เดินเลย
ไม่ไม่รอก่อนรอก่อนรอปืนเราพร้อมก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ล้มปืนขวาล้ม
สวย
พี่แลนใจเย็นนะระวังนะพี่อย่าหนึ่งหนึ่งแพ้นะ
บอกเปิดมารอบ
เออรอเลย
ดีดีไปเล่นตำตำแหน่งตัวดีตัวเดิม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฟังฟังตอนนี้เราแอบก่อนได้ปะอย่าให้เราล้มได้ปะเราจะได้ไปบุกทันไม่แอบก่อนได้ปะ
แอบกูจะถอยห่างนะ
เออเออไม่เราเซตคนก่อนให้เราครบให้ครบก่อนไอ้ปืน
พี่แลนมาไปเลงมึงนะพี่แลนมาไปเลงมึงนะ
ไอ้ปืนปืนอย่าล้ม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 ปืนห้ามล้ม
ปืนทำให้หน้าขาววันปืนทำให้หน้าขาววันกลับมาให้หน้าขาววัน
สีงามอลามรู้ชมพูฟ้า
ถ้าเกิดพี่ยิงปืนขวาล้มแล้วชาร์จชาร์จทางขวาไหมแล้วให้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 ตอดแก้ซ้าย
ไม่ไม่ไม่ต้องต้องให้พี่แลนต้องให้พี่แลนวิ่งก่อนเอ้ยพี่แลนพี่แลนพี่แลนเอ้ยพี่กิตพร้อมยิงปะปืนขวา
พร้อมพร้อม
ปูในวอลนะปูในวอล
เออเออเอ้ยพี่แลนพี่แลนมึงจะวิ่งนี้ตอนนี้เลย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 มึงวิ่งแบบวิ่งแบบชาร์จโง่ๆไปเลยดิแต่ห้ามแต่
เฮ้ยพี่นิพี่นิกให้ผมไปกับพี่แลนปะ
ปืนขวาล้มปืนขวาล้มปืนขวาล้ม
เอาเลยพี่แลนวิ่งเลยพี่แลนวิ่งเลยชาร์จขวาชาร์จขวาพี่แลนวิ่งวิ่งเข้าศพเลย
ใครมาจอดรถอ่ะใครมาจอดรถที่ศพ
ยิงปืนขวาดิยิงปืนขวาดิ
ดีมึงล้มเหรอ
พี่แลนมึงจะมึงจับศพเลย
ตลกมึงอย่าตายกันนะเว้ย
ไอ้สวยศพนี้มึงถึงศพนี้มึงถึงศพนี้ถึงศพหน่อยถึงศพหน่อยถึงศพหน่อย
ชุบไป
ไอ้ใจตายอยู่ แกกูศพให้ได้กูศพให้ได้กูศพให้ได้
ตายหมดเลยมันตายหมดเลยมันตายหมดเลย
กูศพให้ได้เนาะ
ไอ้ไหวเฮ้ยตาตบไม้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 พี่เทมอน
เฮ้ยมันจะตาม
เราตายหมดเลยเหรอ
มันทะลุไปแล้วนะพี่
พี่พี่พี่
ค่อยค่อยค่อยพี่ที่บ้านอ่ะยิงหน่อยเออสวย
ล้มล้มล้มเฮ้ยปืนล้มปืนทะลุล้ม
ดิแล้วมาคุยดิ
ยัดกูชี้ยัดชี้ยัดชี้ยัดชี้เจ็บเจ็บชี้เจ็บเจ็บเจ็บชี้เจ็บ
ป่าล้ม
เกิดเกิดสวย
มึงเอาคุณเพิ่งเกิดชี้
เฮ้ยจัดการบ้าน
กดไว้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 
อย่าตายร้อนร้อน
ตายสัตว์อย่างโง่เลยเฮีย
กันบ้านกันบ้าน
เราโดนเหรอไอ้เหี้ย
กันบ้านกันบ้านดูแล้วเพื่อนรู้แล้วใจเย็นใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆพูดค่อยๆพูด
มันกี่คนวะไอ้เหี้ยหนึ่งมันน้อยกว่าเราไอ้เหี้ยไม่น่ารีบเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
พลาดเองว่ะไอ้เหี้ยนี่ใจร้อนจริงไอ้เหี้ยแม่งแต่เราวิ่งเข้าไปโดนตัวละไม้ตัวละไม้เลยไอ้เหี้ย แต่เมื่อกี้เกือบสวยแล้วไอ้เหี้ยเราแบบกูคำนวณศพมาดีแล้วไอ้เหี้ยแต่แบบนั่นแหละโดนว่ะไอ้เหี้ย
ฟังกูฟังกู
ปืนเราตายอีกไอ้เหี้ยยากอ่ะไม่เป็นไรเว้ยผมผมก็พลาดเว้ยผมผมก็ใจร้อนเว้ยผมใจร้อนตามเพื่อนเหมือนกันผมจริงๆผม
กูยิงเบรกให้แล้วเหลือตัวเดียวเอง
จริงผมต้องเป็นคนเบรกเพื่อนไว้ไอ้เหี้ยแต่ผมแบบไปใจร้อนตามเพื่อนไอ้เหี้ยอันนี้ผมพลาดเลยไอ้สัตว์กูอยากจับปืนเลย
ไข่แน่ไอ้เสี่ยวไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเว้ยชิวๆเย็ดแม่
โดนกูยาวๆด้วยกูบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกูโหลโหลโหลกูถามหน่อยใครวิ่งมาชูบ้าใครวิ่งมาชูบ้าใครวิ่งมาชูบ้า
ยาวแน่กูบอกเลยสัตว์
พี่แลนพี่แลนมันโดนไม้เดียวตายเลยเหรอไอ้เหี้ยไม่เป็นไรผมพลาดเองเว้ย
ไอ้เหี้ยควายเหี้ยควายควายเราไม่ได้หมดไอ้ควายไอ้เหี้ยอยู่ดีก็ชนะไอ้ควายไอ้ควายกูถามจริงนะมึงไม่เรียนเขามามึงชนะควายเหรอไอ้เหี้ยไม่ทำไมไม่ได้เลยจะพูดไอ้ควายไม่ได้เรียนเขามาไอ้ควายไอ้ควายไม่เรียนเขามามึงมาไอ้ควายไอ้จอยไอ้เหี้ยควายอย่างเงี้ยไอ้ควายมึงไม่ชนะเขามามึงเรียนเขามามึงจะเรียนมึงชนะเขามาไอ้เหี้ยควายถ้ามึงไม่ไปเรียนเขามาไอ้ควายถ้ามึงไม่ไปเรียนเขามามึงไม่ไปเรียนเขามาถ้ามึงไม่ไปเรียนเขามาเรื่องสล็อตยี่สิบเจ็ดอะถ้ามึงไม่ไปเรียนเขามา เลียไอ้ควายไอ้ยกสนามมึงเลียแต่เลยควายเหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยไม่เลียไม่มีอะไรเลย
ควายไม่มีไม่เลียไม่มีควายเลยเหี้ยวาสนาเหี้ยควายเหี้ยวาสนาไอ้ควายใต้ตีนวัดได้หมดไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงรู้ป่ะถ้ามึงไม่ไปเลียเขามาไอ้ควายมึงรู้ป่ะถ้ามึงไม่ไปเลียเขามา เขามาไอ้ควายไอ้เหี้ยสารพัดกูเล่าให้ฟังไอ้ควาย คนเขาเล่าให้ฟังไอ้เนาะ
เบฟออกมาเบฟ
พอแล้วพอแล้วออกแล้วครับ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  เฮ้ย